สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้เรายังคงมาพูดคุยมาตอบคำถามเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกันต่อนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน สี่ ประเด็นคำถามเช่นเคยนะครับ ซึ่งผมจัดทำคลิปนี้เนี่ยก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรามาดูประเด็นคำถามใน สี่ ประเด็นในคลิปนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือ กรณีบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่ถูกต้องเนี่ย ในท้องถิ่น ใครที่มีอำนาจในการแก้ไขให้ถูกต้อง นะครับ ในประเด็นแรกนะครับ ถ้ารายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่ถูกต้องนะครับ กรณีที่ท้องถิ่นมีการตรวจสอบพบเองว่าไม่ถูกต้องนะครับ ต่อมาประเด็นที่สองก็คือว่าหากผู้เสียภาษีเห็นว่ารายการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับแจ้งให้ไปชำระภาษีไม่ถูกต้อง จะต้องทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้ตรงนี้เป็นกรณีของผู้มีหน้าที่เสียภาษีนะครับ เห็นว่ารายการไม่ถูกต้องจะต้องทำอย่างไร ประเด็นที่สามก็คือหากผู้เสียภาษีได้เปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ และประเด็นที่สี่ก็คือที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่า หรือว่าไม่ได้ทำประโยชน์ ตามควรกับสภาพนั้น เขาหมายถึงที่ดินลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เสียภาษี ชำระภาษี มากที่สุดนะครับ แล้วก็ชำระภาษีตั้งแต่ราคาประเมิน หนึ่ง บาทแรกเลย เดี๋ยวเรามาตอบคำถามใน สี่ ประเด็นนี้กันนะครับ เรามาดูในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับ ก็คือ ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาใช้กฎหมาย ที่จัดเก็บภาษีก็คือในพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กันนะครับ ใช้เป็นฉบับปัจจุบันที่ใช้จัดเก็บภาษีอยู่นะครับ ในประเด็นแรกกรณีบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่ถูกต้องเนี่ย ตรงนี้ เป็นหน้าที่ของใครในการที่จะแก้ไขให้ถูกต้อง ในมาตรา สามสิบเอ็ด เขาบัญญัติเอาไว้ว่าในกรณีที่ปรากฏว่าบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ได้จัดทำขึ้นนั้นไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง ให้ผู้บริหารท้องถิ่นมีอำนาจสั่งให้แก้ไขเพิ่มเติมบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้ เพราะฉะนั้นถ้าท้องถิ่นเนี่ย มีการตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่ถูกต้องเขาให้อำนาจท่านนายกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายก อบต.นายกเทศมนตรี ก็ตามเนี่ยนะครับมีอำนาจในการสั่งแก้ไขเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ สามารถดำเนินการได้เลยนะครับ ต่อมาประเด็นที่สองก็คือ หากผู้เสียภาษีเห็นว่า รายการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับแจ้งมาเนี่ยไม่ถูกต้อง อาจะต้องทำอย่างไรนะครับในมาตรา สามสิบสอง บัญญัติเอาไว้ว่า ในกรณีที่ผู้เสียภาษีเห็นว่าบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ได้จัดทำขึ้นนั้นไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง ให้ผู้เสียภาษีได้ไปยื่นคำร้องเลยนะครับไปยื่นคำร้องต่อผู้บริหารท้องถิ่นเพื่อขอแก้ไขให้ถูกต้องได้นะครับ และเมื่อท้องถิ่นได้รับคำร้องแล้วให้ผู้บริหารมีคำสั่งให้พนักงานสำรวจเนี่ยไปดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งโดยเร็ว ในกรณีในกรณีที่ต้องแก้ไขบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยให้ผู้บริหารท้องถิ่นดำเนินแก้ไข บัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้ถูกต้องนะครับเมื่อไปตรวจสอบแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้แจ้งผลการดำเนินการให้กับผู้เสียภาษีทราบภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับคำร้องจากผู้เสียภาษีนี่คือกรณีที่ ผู้ชำระภาษีเห็นว่า บัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เป็นเทศบาลก็ตามได้แจ้งมาแล้วปรากฏว่าไม่ถูกต้องสามารถไปยื่นคำร้องได้ให้เขาตรวจสอบให้ถูกต้องต่อไปได้นะครับ ต่อมาประเด็นคำถามที่สามหากผู้เสียภาษีได้เปลี่ยนแปลง การใช้ประโยชน์ที่ดินจะต้องทำอย่างไร ในมาตรา สามสิบสาม บัญญัติเอาไว้ว่า ในกรณีที่การใช้ประโยชน์ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างได้เปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุใด อันมีผลทำให้ที่ดินสิ่งปลูกสร้างต้องเสียภาษีในอัตราที่สูงขึ้น หรือว่าลดลงก็ตามให้ผู้เสียภาษีเนี่ยแจ้งการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินสิ่งปลูกสร้างนั้นต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือวันที่ผู้เสียภาษีรู้ถึงเหตุดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมีหน้าที่จะต้องเสียภาษีนะครับ เดิมเนี่ยยกตัวอย่างเช่น คุณผู้ชมเป็นที่เกษตรแล้วเปลี่ยนไปเป็นร้านค้า นะครับแล้วก็เป็น เพื่อประกอบกิจการค้าเพื่อหารายได้ต่างๆนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทนะครับทำให้เราต้องชำระภาษีตรงนี้จะต้องรีบแจ้งภายในหกสิบวันนะครับหรือว่าเดิมเนี่ย สร้างเป็นร้านค้าขายอยู่นะครับแล้วปรากฏว่ามีการเลิกประกอบกิจการแล้วนำที่ดินตรงนั้นไปปลูกสร้างบ้านก็ถือว่าตรงนี้เราไม่ต้องชำระภาษีนะครับได้รับการ ยกเว้นฐานภาษีเป็นต้นเนี่ย คุณผู้ชมก็ต้องไปแจ้งนะครับมิฉะนั้นเขาก็จะจัดเก็บภาษีเราอีกในปีต่อๆไปเราต้องรีบแจ้งภายในหกสิบวันนับแต่วันที่เรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อมาประเด็นคำถามที่สี่ก็คือว่าที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่า หรือว่าไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพเนี่ย มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง ตามที่เราคุยกันไว้นะครับว่าที่ดินสี่ประเภท ประเภทที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพเนี่ยอัตราภาษีสูงที่สุดและ จัดเก็บตั้งแต่หนึ่งบาทแรกเลยนะครับตั้งแต่ราคาประเมินหนึ่งบาทแรกไม่มีการยกเว้นฐานภาษีแต่อย่างใดแต่ว่า ที่ดินทิ้งไว้ว่างเปล่า และไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพเนี่ยมีลักษณะอย่างไร เรามาดูในกฎกระทรวง เขาได้ออกกฎกระทรวงกำหนดที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่าหรือว่าไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เอาไว้นะครับลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ในข้อหนึ่งลักษณะของที่ดิน ที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่านะครับ ก็มีลักษณะดังต่อไปนี้นะครับวงเล็บหนึ่งที่ดินที่โดยสภาพแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำประโยชน์ได้แต่ว่าไม่มีการทำประโยชน์ในที่ดินนั้นตลอดปีที่ผ่านมา เว้นแต่การที่ไม่สามารถทำประโยชน์นั้นเนี่ยเนื่องจากว่ามีเหตุธรรมชาติหรือพ้นวิสัยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าที่ดินของคุณผู้ชมสามารถทำประโยชน์ได้แต่ไม่ได้ทำประโยชน์เลย ตรงนี้ ถือว่า เข้าข่ายเป็นที่ดินที่ทิ้งเอาไว้ไม่ได้ทำประโยชน์นะครับ วงเล็บที่สอง สิ่งปลูกสร้างที่โดยสภาพสามารถทำประโยชน์ได้แต่ทิ้งเอาไว้ร้าง และก็ไม่มีการทำประโยชน์ในสิ่งปลูกสร้างนั้นตลอดปีที่ผ่านมานะครับนี่คือลักษณะที่ดินที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่า แล้วก็ไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพที่ต้องชำระภาษีนะครับในข้อที่หนึ่ง ในข้อที่สองลักษณะที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพ ตามเกณฑ์ต่อไปนี้นะครับอ่าก็ได้แก่วงเล็บหนึ่งที่ดินที่โดยสภาพสามารถทำประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมแต่มีการทำประโยชน์ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ ที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกำหนดตลอดปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องไปดูในหลักเกณฑ์นะครับว่าการทำเกษตรเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมปลูกกล้วย ในพื้นที่หนึ่งไร่จะต้องปลูกกล้วยกี่ต้นปลูกมะม่วงกี่ต้นเขามีหลักเกณฑ์เอาไว้นะครับ ก็คือตามความเหมาะสมของสภาพพื้นที่นะครับถ้าทำการเกษตรเนี่ยก็ต้องปลูกตามความเหมาะสมตามจำนวนหรือปริมาณตามข้อเท็จจริงนะครับ ต่อมาในวงเล็บที่สองสิ่งปลูกสร้างที่ก่อสร้างหรือปรับปรุงเสร็จแล้ว และโดยสภาพเนี่ยสามารถที่จะทำประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมหรือเป็นที่อยู่อาศัยหรือทำประโยชน์อื่นที่ไม่ใช่การทำประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมหรือเป็นที่อยู่อาศัยแต่ว่าไม่ได้มีการใช้ประโยชน์ตลอดปีที่ผ่านมา ตรงนี้ก็ถือว่าต้องชำระภาษีนะครับ และในข้อที่สาม ความในวงเล็บหนึ่งความในข้อหนึ่งนะครับก็คือลักษณะที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่าและข้อสองลักษณะที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพทั้งสองข้อนี้เนี่ยมิให้ใช้บังคับกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างดังต่อไปนี้ ก็หมายความว่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามข้อสามเนี่ยไม่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามข้อหนึ่งและข้อสองนั่นเอง ก็ได้แก่วงเล็บหนึ่งที่ดินที่อยู่ระหว่างเตรียมการเพื่อทำประโยชน์หรือสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างตรงนี้ท่านไม่เข้าข่ายว่าเป็นที่ดินที่ทิ้งเอาไว้ไม่ได้ทำประโยชน์นะครับ วงเล็บสองที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ถูกลอนสิทธิ์ในการทำประโยชน์โดยกฎหมายหรือโดยคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาล วงเล็บสามที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครอง นะครับตรงนี้เนี่ยไม่เข้าข่ายในเรื่องของเป็นที่ดินที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่าและไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพก็คือได้รับการยกเว้นไม่ไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองนะครับ ต่อมาในข้อที่สี่ ในการจะพิจารณาว่าที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างใดเป็นที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพ ตรงนี้เนี่ยให้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสภาพภูมิประเทศสภาพดินความลาดชันของพื้นที่และการทำประโยชน์ของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างในบริเวณใกล้เคียงด้วยตรงนี้ต้องนำมาพิจารณาด้วยนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่นำมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมมีประเด็นข้อสงสัยในเรื่องอื่นๆนะครับเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ก็สามารถที่จะฝากคำถามเอาไว้นะครับใต้คลิปแล้วเดี๋ยวเรารวบรวมมาพูดคุยมาตอบประเด็นคำถามกันในคลิปต่อๆไปนะครับ